วิชาเอกรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์ หลักสูตรวิชาเอกรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์ เป็นการออกแบบหลักสูตรการศึกษาสำหรับผู้เรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ซึ่งได้บูรณาการศาสตร์และศิลป์ทางด้านสังคมศาสตร์ ที่เป็นสหวิทยาการในด้านปรัชญา การเมือง และกฎหมาย โดยกระบวนการจัดประสบการณ์และความรู้ที่เชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างปรากฏการณ์ทางสังคม และตัวแบบทางความรู้ เพื่อจัดกระบวนการเรียนรู้ โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนแก้ปัญหาที่ซับซ้อน ภายใต้บริบทความเปลี่ยนแปลงของสังคมในศตวรรษที่ 21 นอกจากนี้ วิชาเอกรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์ ได้จัดกระบวนการจัดการเรียนรู้ บนฐานสมรรถนะที่มุ่งพัฒนาผู้เรียน ให้เกิดความสามารถด้านความรู้ ทักษะ เจตคติ และคุณลักษณะที่สำคัญ ผ่านการระดมความคิด วิเคราะห์ วิพากษ์ ตีความ ร่วมกับกระบวนการเรียนรู้แบบบูรณาการ กระบวนการกลุ่ม กระบวนการทางสังคม กระบวนการแก้ปัญหา กระบวนการเรียนรู้แบบเน้นประสบการณ์ และการปฏิบัติจริง รวมทั้งการใช้เทคโนโลยีในการอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ เพื่อช่วยให้ผู้เรียนเกิดทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ที่ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต รวมถึงสมรรถนะทางสังคมศาสตร์ ได้แก่ 1. การรู้เท่าทันวัฒนธรรมและพลเมือง Cultural and Civic Literacy CCL 2. การคิดอย่างมีวิจารณญาณ และสมรรถนะการแก้ปัญหาที่ซับซ้อน Critical Thinking and Complex Problem Solving Competence CCC 3. การออกแบบนวัตกรรมเชิงสร้างสรรค์ Creativity Innovation Design CID 4. สมรรถนะในการสื่อสารและภาวะผู้นำ Communication and Leadership Competence CLC 5. ความยืดหยุ่นทางปัญญาและจริยธรรม Cognitive and Ethical Flexibility CEF จากกระบวนการดังกล่าว วิชาเอกรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์ จึงเป็นหลักสูตรที่ออกแบบให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาศักยภาพด้านคุณลักษณะของนวัตกรทางสังคม อันสอดคล้องกับสภาพความเป็นจริงของการดำรงชีวิตในสังคมศตวรรษที่ 21 ได้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล อีกทั้งได้สร้างความพร้อมให้แก่ผู้เรียนในการศึกษาต่อในสาขาที่เกี่ยวข้องในระดับอุดมศึกษา เช่น คณะรัฐศาสตร์ คณะนิติศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์ คณะอักษรศาสตร์ วิทยาลัยสหวิทยาการ คณะมนุษยศาสตร์ คณะสังคมสงเคราะห์ได้อย่างมีคุณภาพ